พามาดูคันเทพครับ ยังไง สุดยอดอ่ะดูไกด์ด้วย อันนี้ไกด์ เขามีด้วยไกด์ฟูจิอันนี้ไกด์อะไรเนี่ย ไอ้ยินนี่มันลวดอะไรเนี่ยลวดตักผ้า แน่นอนว่ะ
แพ้ปะ
นี่ไม่ธรรมดานะ
ของแท้อะ
ของแรงครับคันนี้ หาไม่ได้อีกแล้ว
ไหนไอ้ไอ้ไอ้ตาสภา
มึงดูไกด์ดิเหี้ยไกด์เหี้ยอะไรเนี่ย
ไก่โมไอ้บ้า ไก่โม
เหี้ยไกด์ มีไกด์ฟูจิอันนี้อะไรเนี่ย อือหือ แน่นอนว่ะ หาไม่ได้แล้วอ่ะ
เดียว
เหี้ยสุด
คันเดียวในโลกอ่ะ
สุดยอด
มีคันเดียวในโลกนะเฮ้ย
เฮ้ย แน่นอนว่ะ ดูไกด์ครับ
ลอกดีจัดเลย
ทุกตัวด้วย ไกด์ประกอบทุกตัวด้วย
ใครจะไปประกอบอะไรบ้า
ก็อันนี้แหละประกอบ
ประกอบแค่นี้
เออ
อ๋อไม่ใช่ของบริษัท
ไม่ใช่ มึงดูมันมีไงเฮียไกด์ยี่ห้อเนี้ยเบอร์เนี้ยไอ้สัตว์
ยี่ห้ออะไร
น่าจะไอ้นี่ว่ะ กิฟ กิฟไอ้หนีบกระดาษอะ
ไม่รู้ แล้วมันทำไงได้พันเอาไหม
พัน
โอ้ไอ้เหี้ย
เชือกพันแล้วก็เอาอันนี้
กาวติด
เออ
โอ้ยอยากขันหมอง
เหี้ยแน่นอนว่ะ ยังไงดูปลายด้วยครับ ลดลดการเสียดสียังดีอ่ะบอกเลย เฮียเล็บดำจังเลยเล็บกูเนี่ย เฮียแน่นอนว่ะ อือหือแน่นอนอ่ะ โอ้ โคตร โคตร UL อะครับ
ธรรมดา
ไม่ธรรมดานะคันนี้
พันนะเฮ้ย
โอ้โหลูกลูกปืนสิบบวกหนึ่งอะ
บอกให้ลอง ลื่นนะเฮ้ย ไม่ธรรมดานะ
ธรรมดาว่ะ แค่ไกด์ก็กินขาดแล้วอ่ะ
ฮะ